ความจนหมายความว่ามีทรัพย์สินน้อย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความทุกข์ตลอดไปเด้ครับ ความรวยหมายความว่ามีทรัพย์สินหลาย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความสุขเสมอไป ความพอเพียงหมายความว่ามีส่ำที่จำเป็น ก็บ่ได้หมายความว่าทุกข์หรือสุข เขาว่ากันว่าขุนนางกินน้ำจากขันทองคำ เทียบกับชาวนากินน้ำจากกะลาบักพร้าว ถ้าว่าพอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขได้คือกันเด้ ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุข อยู่กับหมู่ที่ดี ครอบครัว และคนที่ฮักเฮา ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าให้คุ้มค่า หม่องใดมีความสุขให้พาเจ้าของไปอยู่หม่องนั้น นี่ล่ะเขาจั่งเอิ้นว่า สุขตามต้นทุน สุขไผสุขมัน สุขส่ำที่ชีวิตเฮาพอสิหาได้เฮ็ดได้ สุขแบบเฮากับสุขแบบเขา สุดท้ายมันก็คือความสุขส่ำกัน สิรวยล้นฟ้าหรืออยู่เถียงนาฮ้างๆ ถ้ามีความสุขก็คือสุข นี่ล่ะความจริงชีวิตเฮา แท้จริงแล้วคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์ต่างกันหน่อยเดียวครับ คนหนึ่งแนมหาสิ่งที่ขาด อีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มี คนหนึ่งมีแต่เสียใจกับคนที่จากไป อีกคนขอบใจให้กับคนที่ยังอยู่ข้างๆ คนหนึ่งหาแต่วิธีลืม อีกคนทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนหนึ่งบ่ยอมเปลี่ยนแปลง อีกคนเข้าใจว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป คนหนึ่งคิดแต่ว่าเจ้าของบ่มีค่า อีกคนฮู้คุณค่าในตัวเจ้าของ คนหนึ่งเว้าบ่คิดกับคนที่ฮัก อีกคนคิดก่อนเว้า คนหนึ่งแนมหาแต่ความฮัก อีกคนเข้าใจว่าจริงๆ แล้วบ่มีคนฮักก็บ่ได้ทุกข์ คนหนึ่งคิดแต่ครอบครอง อีกคนเข้าใจว่าการบ่ครอบครองก็สิบ่สูญเสีย คนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ อีกคนเรียนรู้ว่าทุกข์อยู่ที่ใจ คนหนึ่งเก็บซุเรื่องมาคิด อีกคนอภัยทุกเรื่องก่อนนอน ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทุกอย่างนั่นเป็นทุกข์ ดังนั้นทำทุกวินาทีให้มีค่าที่สุด บ่แม่นเพื่อคนอื่น แต่เพื่อเฮาสิได้บ่ต้องมานึกเสียใจในภายหลัง สุขที่สุดของคนเฮามันต้องส่ำใดวะ รวยล้นฟ้า อยู่บ้านหรูหรา กินของแพงๆ หรือต้องเป็นแนวใด แต่สำหรับคนบางคนแค่ได้อยู่กับสิ่งที่เจ้าของพอสิหาได้ พอสิเฮ็ดได้ แค่นี้ก็สุขแล้ว สุขตามต้นทุน สุขตามวิถี แตกต่างกับบางคนที่แล่นหาความสุขที่บ่เคยพอ อยากให้มันหลายกว่าเก่า ทั้งที่ความสุขมันบ่มีหน่วยวัด แต่เฮานับปริมาณจากความรู้สึก ถามเจ้าของดีๆ ว่า ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้มีความสุขไป ที่รู้สึกอยู่ตอนนี้มันมีความสุขบ่ ในเมื่อความสุขบ่สามารถวัดค่าปริมาณได้ ต่อให้สุขเทิงตึกสูงกับสุขในเถียงนาฮ้างๆ มันก็คงบ่ได้ต่างกัน เพราะถ้าใจเฮาสุขก็คือสุข แต่ถ้าใจเฮาทุกข์ต่อให้รวยล้นฟ้าก็ทุกข์อยู่ดี สุขส่ำนี่ละชีวิตเฮา